รำวงบ้านนาตาขวัญหลังเสร็จจากงานสมานสามัคคี ตำบลเราเขามีของดี ตำบลเราเขามีของดีผลไม้มากมีผู้คนมากน้ำใจ มากต่อ
ก้าวใหม่ก้าวอันยิ่งใหญ่สู่การพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนของตำบลนาตาขวัญด้วยการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ขึ้นเป็นเทศบาล เป็นเทศบาลแล้วพี่น้องชาวนาตาขวัญจะได้อะไร
เสร็จจากงานสมานสามัคคี ตำบลเรา
พี่น้องประชาชนคนนาตาขวัญจะได้รับและเข้าถึงการจัดบริการสาธารณะที่มีความหลากหลายตามบทบาทและภารกิจที่ปรับเปลี่ยนไปด้วยโครงสร้างที่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นโดยมีหน่วยงานภายในรองรับภารกิจที่จำเป็น รวมถึงหน้าที่และอำนาจที่จะมีมากขึ้น สามารถตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นมาตรฐานเดียวกัน อีกทั้งยังมีความสะดวกสบายรวดเร็วเช่น การจัดตั้งสำนักทะเบียนท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลไม่สามารถดำเนินการได้ แต่เทศบาลตำบลสามารถขอจัดตั้งสำนักทะเบียนท้องถิ่นได้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด
ผลไม้
พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลนาตะขวัญจะได้รับการบริการสาธารณะไม่น้อยไปกว่าเดิมมีแต่จะเพิ่มขึ้นตามอำนาจหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นภายหลังการเปลี่ยนแปลงฐานะ พี่น้องประชาชนจะได้รับการบริการด้วยความสะดวกมีคุณภาพและมาตรฐานที่ดียิ่งกว่าเดิม
เราเขามีของ
หลังการยกฐานะเป็นเทศบาลจะทำให้ความเจริญกระจายตัวออกไปยังพื้นที่ชนบทเพิ่มมากขึ้นในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การจัดทำระบบสาธารณูปโภค เป็นการส่งเสริมการลงทุนในท้องถิ่นทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้มีงานทำมากขึ้นซึ่งจะทำให้ภาพรวมทางเศรษฐกิจของเขตเทศบาลดีขึ้น เมื่อมีการเปลี่ยนฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันเป็นผลมาจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการที่เกิดขึ้นจากการมีงบประมาณเพิ่มมากขึ้น ทำให้ระดับมาตรฐานการบริการดีขึ้นเช่นเดียวกับบริการสาธารณะที่จัดทำโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ ลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ การศึกษา สาธารณสุข สังคมเป็นต้น ประสิทธิภาพภายหลังการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ขนาดขององค์กรใหญ่ขึ้น และมีโครงสร้างของการบริหารงานภายในที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น รวมถึงรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากการเป็นเทศบาลจะได้รับการจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เพราะในส่วนของอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตำบลนั้นมีบทบาทมากกว่าองค์การบริหารส่วนตำบล และในเรื่องของการให้การบริการ การดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในท้องที่ก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย เช่น การจัดตั้งตลาด การประกาศให้เป็นเขตควบคุมอาคาร ทำให้การบริการ การอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนในด้านต่างๆ ได้รับการบริการอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง พี่น้องชาวตำบลนาตาขวัญที่เคารพครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบของเทศบาลเป็นรูปแบบที่สำคัญ เป็นนกลไกในการปกครองท้องถิ่นที่เป็นรูปแบบสากล ทุกวันนี้ทั่วโลกใช้รูปแบบเทศบาลในการขับเคลื่อนการกระจายอำนาจการปกครอง และการจัดบริการสาธารณะจากการปกครองส่วนกลาง สู่การปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เตรียมพบกับก้าวใหม่ ก้าวอันยิ่งใหญ่ สู่การพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนของตำบลนาตาขวัญ ด้วยการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เป็นเทศบาลตำบลนาตาขวัญ
ของดีผลไม้มากมีผู้คนมากน้ำใจ มาต่อเขาคนขยัน นาขวัญไม่น้อยหน้าใคร ทุ่งโพก่อนนั้นทำนาบัดนี้พัฒนาก้าวหน้าไปไกล รำวงบ้านนาตาขวัญหลังเสร็จจากงานสมานสามัคคี ตำบลเราเขามีของดี ตำบลเราเขามีของดีผลไม้มากมีผู้คนมากน้ำใจ มาต่อเขาคนขยัน นาขวัญไม่น้อยหน้าใคร ทุ่งโพก่อนนั้นทำนาบัดนี้พัฒนาก้าวหน้าไปไกล รำวงบ้านนาตาขวัญหลังเสร็จจากงานสมานสามัคคี ตำบลเราเขามีของดี ตำบลเราเขามีของดีผลไม้มากมีผู้คนมากน้ำใจ บ้านเชวึกมีสวนผลไม้ ไร่ยายคำทำสวนยางพารา ชาติขนุนเขารวยนักหนาเขาหวังม่านน้ำตาป่าเขาวิไล รำวงบ้านนาตาขวัญหลังเสร็จจากงานสมานสามัคคี ตำบลเราเขามีของดี ตำบลเราเขามีของดีผลไม้มากมีผู้คนมากน้ำใจ พวกเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุข หลวงพ่อช่วยเรื่องทุกข์คุ้มเกล้า จงภูมิใจนาตาขวัญบ้านเรากลับคืนสู่เหย้ามาร่วมแรงรำ รำวงบ้านนาตาขวัญหลังเสร็จจากงานสมานสามัคคี ตำบลเราเขามีของดี ตำบลเราเขามีของดีผลไม้มากมีผู้คนมากน้ำใจ รำวงบ้านนาตาขวัญหลังเสร็จจากงานสมานสามัคคี ตำบลเราเขามีของดี ตำบลเราเขามีของดีผลไม้มากมีผู้คนมากน้ำใจ